สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้ไหมว่าผมพาเพื่อนๆมาที่มืดๆนี้ทำไม อ่า ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ที่เนี่ย ที่นี่คือซอยคาวบอยครับ ซอยคาวบอยก็ อยู่ตรงที่อโศกครับ สี่แยกอโศกเลย บี ที เอส อโศกเลย เพราะว่าทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ ที่เนี่ย แม้แต่คนไทยอ่ะ คนไทยนะครับ ไม่ แบบ แทบที่จะ เขาเรียกว่าไง แทบที่จะก้าวเท้าเข้ามาไม่ได้เลยอ่ะ คือเป็นแหล่งที่แบบ ต่างชาติเยอะมาก เขารับแต่ต่างชาตินะครับ ก็คือ คนไทยได้แค่เท่าไหร่ แค่เดินผ่านยังลำบากอ่ะ อ๋อ มัน มัน มันผ่านกาดมาไม่ได้อ่ะ เนี่ย กาดหน้าประตูนะ อันนี้คือข้างใน แล้วดูสภาพตอนนี้ดิครับ ใครจะไปคิดนะว่า ซอยที่แบบ เจริญอ่ะ มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีซอยคาวบอย ซอยคาวบอย ซอยสุขุมวิทซอยสี่ สีลม อ่า สุขุมวิทแถวยี่สิบหก ยี่สิบหก ผมว่ายังไม่เท่าซอยคาวบอยนะ สีลมสาทรสามย่าน อะไรพวกเนี้ย ดูดิฮะ เห็นเก้าอี้นี่ไหมฮะ เก้าอี้นี่ก็คือจะเป็นที่แบบ แขกอะ อ่า นั่งเชียร์แขกอะครับ เนี่ย <laughs> ไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าสามปีก่อนไอ้บูมมากเลยนะ ผมขับรถจากห้วยขวางมาคาวบอยอะ ฝรั่งให้ผมทีละร้อยหนึ่งสองร้อยบาทเลยนะ เพราะว่าผมขับ ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมขับวินขับแกร็บด้วย เมื่อสองสามปีที่แล้วนี่ โอ้โห แล้วพอเดี๋ยวดูตอนนี้ดิ โอ้เงียบเลย เงียบเลยจ้า อันนี้ก็คือสุดซอยแล้วนะ นี่ <laughs> มีพี่แท็กซี่มารออยู่ นึกว่าจะมีลูกค้า เนี่ย ตรงนี้สุดซอย รู้ไหมว่าแถวแถบเนี้ย จะมีแต่ร้านค้าครับ มีพวกแบบ ผัดไทยอย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวหรือว่ายำอย่างเงี้ย มะม่วง อย่างเงี้ย แถวสีลมสาทรก็ประมาณนี้แหละ อ่า รัชดา รัชดาซอยสี่ยัง ยังไม่เท่าตรงนี้นะ เพราะตรงนี้ฝรั่งจะเยอะ จะเยอะมาก ดูที่นี่นะฮะ เงียบเลย คือเงียบมากอะ ล้างไปเลยอะ <laughs> โควิดรอบแรกมาคิดว่าล้างอะนะ ดูรอบนี้ล้างเลยล้างจัดๆเลยครับ เงียบทุกอย่างเลย จาก สถานที่ที่แบบคนไทยแทบ ก้าวเข้ามาไม่ได้อะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูนะ เนี่ย คุณก็คิดดูแล้วกันเมนูอะ เนี่ย ผัดไทยเนี่ยเขียนตัวเต็มเลยนะ ผัดไทยจานละร้อยเก้าสิบอะ แกงเขียวหวานจานละร้อยแปดสิบอะ อืม ผัดกะเพราอะผัดกะเพราจานละร้อยเจ็ดสิบอะ คิดดูดิครับ เนี่ยขนมปังธรรมดาเราเนี่ย ขนมปังธรรมดา สองร้อยสามสิบ แล้วคุณคิดว่าคนไทยคือ กินได้ปะล่ะ <laughs> คุณคุณคิดคุณคิดว่าคนไทยกินได้ปะล่ะ ผัดผัดไทยอะไรล่ะ เกือบสองร้อยอ่ะ เนี่ย เงียบมากเลยครับ เดี๋ยวนี้นี้คือแบบ เงียบอ่ะ <laughs> ผมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอ่ะ <laughs> เป็นที่ที่แบบ คนไทยนี่ แทบเดินเข้ามาไม่ได้เลยครับ เดินเข้ามาได้ก็คือมันก็ไม่มีตังค์อ่ะ โดน เหล้าเด็กนั่งดิ้งไปช็อตหนึ่งเงี้ย ช็อตหนึ่งก็ปาไปเป็นร้อยกว่าบาทสองร้อยอ่ะช็อตละสองร้อย แก้วแป๊กแก้วแป๊กเล็กๆอ่ะ แก้วแก้วเหล้าเถื่อนบ้านเราอ่ะแก้วแป๊กหนึ่งอ่ะ แป๊กหนึ่ง ร้อยร้อยบวกร้อยยี่ร้อยห้าสองร้อยอ่ะครับ ไหนอะทิปเด็กอีกอ่ะ คนไทยเที่ยวได้ปะล่ะ เงินหาเช้ากินค่ำวันละสามร้อยแล้วเที่ยวทีนี้เด็กนั่งดิ้งไม่ได้กินแค่แป๊กสองแป๊ก มันก็มีแต่ต่างชาติอะครับ ที่จะเที่ยวนี่แหละที่เขาบอกว่าคนไทยแทบเดินมาเข้ามาไม่ได้เลย ก็มีแต่ต่างชาติอะที่มาเที่ยวกัน คุณดูดิฮะ โห เงียบเงียบจัด อันนี้ถ้าไม่มีไฟกรมทางหลวงนี่คือแบบ นึกว่าอยู่บ้านนอกนะเนี่ย เงียบมากเหงามากอ่ะ ก็จะมีคนเปิดไฟไว้ก็ กลัวขโมยขโจรขึ้นอ่ะประมาณนั้นแหละ เหงาเลย เนี่ยผมจะมาถึงข้างหน้าแล้วเนี่ยเนี่ยเดินไปสุดซอยแค่เนี้ย เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนที่แบบ ตอนที่ยังไงอะ ตอนที่โควิดหายแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาถ่ายหน้าคาบอย เพราะว่า M เอ็ม อาร์ ที เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็ม อาร์ ที อโศกก็อยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงไฟสว่างสว่างนะครับ แล้วข้างบนนั้นก็เป็น บี ที เอส เนี่ย เอ็ม อาร์ ที นี่ก็ เอ็ม อาร์ ที ข้างบนนั้นก็เป็น บี ที เอส ไปฝั่งนั้นก็ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็ประมาณนี้แหละครับ พาเพื่อนๆมาดู ความเงียบของที่นี่นะเนี่ยดูพี่วินมานั่งเฝ้าโอ้โห บอกว่าเหงามากเลย เมื่อวานผมก็ไปนั่งเฝ้าพี่วินนะได้สี่สิบบาทผม นั่งรอตั้งแต่ห้าโมงเย็นอ่ะ ห้าโมงห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มอ่ะ เพื่อนๆก็คิดดูอ่ะ แค่นี้แหละครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ซอยคาวบอยที่คนไทย เดินเข้าไม่ได้แต่ดูเดี๋ยวนี้ดิ ยังไงก็สู้ๆนะครับ